ท่านทราบไหมว่าในอัลกุรอานได้มีการกล่าวถึงคนที่มีอายุ สี่สิบ ปีไว้อย่างไรบ้าง ในซูเราะห์อันอากอฟ อายะที่ สิบห้า พระองค์ได้ตรัสว่า จนกระทั่งเมื่อเขาบรรลุวัยฉกรรจ์ของเขา และมีอายุถึง สี่สิบ ปี เขาจะกล่าววิงวอนว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดปรานประทานแก่ข้าพระองค์ เพื่อให้ข้าพระองค์ขอบคุณต่อความโปรดปรานของพระองค์ท่าน ซึ่งพระองค์ท่านได้ทรงโปรดปรานแก่ข้าพระองค์ และบิดามารดาของข้าพระองค์ และให้ข้าพระองค์ทำความดี เพื่อให้ความดีเกิดขึ้นในลูกหลานของข้าพระองค์ แท้จริงข้าพระองค์ขอลุแก่โทษต่อพระองค์ และแท้จริงข้าพระองค์อยู่ในหมู่ผู้นอบน้อม สู่เราะห์อันอากอฟ อายะที่ สิบห้า ท่านอิบนุกาซีได้อธิบายเกี่ยวกับโองการนี้ไว้ว่า เมื่อคนเราเข้าสู่วัย สี่สิบ ปี จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้นั้นต้องเตาบัตและหวนกลับคืนสู่อัลเลาะห์อย่างจริงจังและแท้จริง โองการนี้ได้มีการกล่าวถึงอายุ สี่สิบ ปีอย่างชัดเจน เพราะเมื่อคนเราเข้าสู่อายุ สี่สิบ ปีนั่นหมายถึง เขากำลังเข้าสู่ความสมบูรณ์ของชีวิตทั้งทางร่างกาย ความคิดจิตใจและอารมณ์ ดูอาในโองการดังกล่าวนั้น ได้ส่งเสริมให้บรรดาผู้ที่มีอายุได้ สี่สิบ ปีขึ้นไป ได้ขอดูอา เป็นดูอาที่แสดงออกถึง การมีจิตวิญญาณแห่งการชุกโกในการได้รับเนียมัตต่างๆ นานาอย่างสมบูรณ์ จากการได้มีครอบครัว มีลูกหลาน มีการส่งเสริมให้ทำอามาลอิบาดะห์ให้มากขึ้น ให้เตาบัตและหวนกลับคืนสู่หนทางของพระองค์ อัลเลาะห์ได้ทรงโองการไว้ในซูเราะห์อัลฟาติฮ์อายะที่ สามสิบเจ็ด และเรามิได้ให้อายุของพวกเจ้ายืนนานพอดอกหรือ เพื่อผู้ที่ใคร่ครวญจะได้รำลึกถึงข้อตักเตือนและยิ่งกว่านั้น ได้มีผู้ตักเตือนมายังพวกเจ้าแล้ว ท่านมุญาฮิดได้กล่าวไว้ว่า ฉันได้ฟังจากอิบนุอับบาสได้กล่าวว่า อายุที่อัลเลาะห์ทรงให้ลูกหลานอาดัมได้ตระหนักนั้น คืออายุ สี่สิบ ปี ท่านมัดรุได้กล่าวว่า เมื่อใดที่คนคนหนึ่งมีอายุ สี่สิบ ปี ดังนั้นเขาจงตระหนักถึงบทเรียนต่างๆ จากอัลเลาะห์ อายุ สี่สิบ ปี เป็นช่วงเวลาแห่งความสมบูรณ์ทางความคิด จิตใจและร่างกายของคนเรา ต่อการได้รวบรวมเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ชีวิต เพื่อให้เกิดความฉลาดหลักแหลม มีฮิกมะและปัญญามากขึ้น สามารถละทิ้งความไร้สาระต่างๆ นานา จากที่เคยเป็นวัยรุ่น มีการใช้ความคิด พินิจพิจารณาสิ่งต่างๆ มากขึ้น ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่ว่าบรรดาผู้นำต่างๆ ได้เกิดขึ้นมาในช่วงวัย สี่สิบ ปี ท่านอิบนุอับบาสได้กล่าวถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ไว้ว่า วะยูได้ถูกประทานลงมาให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ในขณะที่ท่านมีอายุได้ สี่สิบ ปี หลังจากนั้นท่านได้ใช้เวลาอยู่ที่มักกะสิบสาม ปี และที่มะดีนะห์อีก สิบ ปีและท่านได้ถึงเสียชีวิตเมื่อมีอายุได้ หกสิบสาม ปี รายงานโดยติรมิซี จากรายงานของท่านอิบนุอับบาส ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่า ผู้ใดที่มีอายุได้ สี่สิบ ปี และอามานคุณความดีของเขายังไม่เท่าไหร่ และไม่สามารถเอาชนะความชั่วร้ายของเขาได้ ดังนั้นเขาจงเตรียมตัวเข้าสู่นรกเถิด ดังนั้นเมื่อคนเราเข้าสู่วัย สี่สิบ ปี จงให้ความสำคัญและตระหนักถึงเรื่องเหล่านี้ไว้ให้ดีคือ หนึ่ง มีเป้าหมายในชีวิตที่แน่วแน่ สอง ยกระดับอัปเกรดจิตวิญญาณให้เข้มแข็ง สาม ให้ความงอกของเส้นผมเป็นข้อเตือนใจ สี่ เพิ่มการชุกโกต่ออัลเลาะห์ให้มากขึ้น ห้า ดูแลรักษาเรื่องอาหารการกินและการพักผ่อน หก ดูแลรักษาการทำอามาลอิบาดะห์ให้ดี ขอขอบคุณเนื้อหาบทความจากเว็บอิสลามเฮาส์